สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนั้นได้กล่าวในการประชุมรัฐสภายุโรปว่าเมื่อมองไปข้างหน้าสหภาพยุโรปนั้นควรพิจารณาขีดความสามารถด้านการป้องกันของยูเครนให้เป็นส่วนหนึ่งของเราเองเราควรคิดถึงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนที่มีความซับซ้อนให้เหมือนเป็นของเราเองและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้ยูเครนมีส่วนร่วมในการเตรียมยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมด้านกลาโหมร่วมกับเราทางด้านเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนนั้นกล่าวต่อว่านี่จะเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การบูรณาการยูเครนให้เข้ากับโครงการด้านกลาโหมบางโครงการของสหภาพยุโรปโดยได้รับความยินยอมจากรัฐสภายุโรปและสภาสหภาพยุโรปเมื่อมีความจำเป็นสิ่งนี้จะไม่เป็นเพียงแค่ช่วยตอบสนองความต้องการด้านกลาโหมของยูเครนเท่านั้นแต่ยังมีส่วนช่วยในการเชื่อมโยงและการวางแผนร่วมกันของอุตสาหกรรมด้านการทหารและการป้องกันประเทศของสหภาพยุโรปด้วยยูเครนจะเป็นสมาชิกในอนาคตของสหภาพยุโรปดังนั้นยุโรปจะอยู่เคียงข้างยูเครนทุกวันของสงครามครั้งนี้และทุกๆวันหลังจากนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้เออร์ซูลาฟอนเดเลเยนได้ระบุด้วยว่าแม้สหภาพยุโรปไม่สามารถปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่จะจัดหากระสุนปืนจำนวนหนึ่งล้านนัดให้กับยูเครนระหว่างเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็มั่นใจว่ายูเครนนั้นจะได้รับอาวุธเหล่านี้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้เออร์ซูลาฟอนเดเลเยนยังได้สรุปว่าประเทศในสหภาพยุโรปได้ให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนรวมกันแล้วเกินกว่า สองจุดแปด หมื่นล้านยูโรและยังช่วยเหลือในการฝึกอบรมบุคลากรทางทหารไปแล้วมากกว่า สี่หมื่น นายอีกด้วย ขณะที่ทางด้านชาลมิเชลประธานสภายุโรปก็ได้เรียกร้องในที่ประชุมให้มีการส่งอาวุธให้ยูเครนต่อไปและระบุด้วยว่าการจัดตั้งกองทุนพิเศษสำหรับการสนับสนุนทางทหารสำหรับยูเครนนั้นมีความคืบหน้ามากแล้วซึ่งเงินทุกยูโรที่ใช้ไปในยูเครนนั้นจะกลายเป็นการลงทุนในความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของสหภาพยุโรปต่อไปในอนาคต ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อสหภาพยุโรปกำลังวางแผนให้กับกองทัพยูเครนได้เป็นส่วนหนึ่งในกองทัพของสหภาพยุโรปโดยจะมีการพัฒนายุทธศาสตร์ร่วมกันเพื่อที่จะวางอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของสหภาพยุโรปนะครับก็ต้องรอดูว่าในส่วนที่ทางด้านเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนรวมถึงชาลมิเชลนั้นได้พูดในที่ประชุมของยุโรปนั้นมันจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่และจะมีประเทศใดนั้นออกมาคัดค้านกับเรื่องราวดังกล่าวด้วยหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เราได้เกาะติดนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsในทุกๆวันเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ